พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับศีลล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พระวาจาวันนี้บอกเราว่า จงวอนขอผ่านสถานเพื่อช่วยให้การดำเนินชีวิตทำได้อย่างถูกที่ถูกเวลา คำสอนในพระวาจาวันนี้เป็นแนวทางการเทศสอนและสอนให้เปิดใจรับฟัง เพราะมีความแตกต่างหลากหลายในเพศและวัย โดยเฉพาะเมื่อผู้ฟังอาจอาวุโสกว่าผู้เทศ ความสำคัญแท้จริงอยู่ที่ทุกฝ่ายต้องมีการปฏิบัติอย่างจริงจัง จึงจะสะท้อนวุฒิภาวะที่เติบโตในความเชื่อ เพราะเป็นการฟังพระวาจาพระเจ้า ไม่ใช่ฟังเพียงความรู้ของผู้ประกาศข่าวดี คำสอนที่ว่าผู้มีอายุมากต้องมีใจเข้มแข็งมั่นคงในความเชื่อ ความรักและความอดทน ต้องทำตัวให้เหมาะสม ก็เพราะทุกคนมีการผจญและมีโอกาสทำบาป แม้อาจจะเพียงแค่นินทาว่าร้าย ก็นำสู่การทำงานของปีศาจ หากไม่ควบคุมตัวก็จะทำบาปผิดได้ ทุกคนจึงต้องระมัดระวัง ในขณะที่การปฏิบัติดีนั้น ยังสามารถสอนผู้อื่นได้ โดยเฉพาะเรื่องของการดำเนินชีวิตครอบครัว หนทางที่ดีที่สุดก็คือการดูตัวอย่างของพระเยซูเจ้า และดำรงชีวิตในพระวาจาที่จะทำให้พระเจ้าไม่ถูกดูหมิ่นดูแคลน ส่วนบรรดาชายหนุ่มก็ต้องเอาจริงเอาจังในการทำสิ่งที่ดีและมีการดำเนินชีวิตที่ดีให้เห็น ผู้สอนจะให้ผู้อื่นเดินตามอย่างขมักเขม้น ชีวิตของตนก็ต้องทำตัวเป็นตัวอย่างในการติดตามพระเจ้าด้วยความซื่อสัตย์มั่นคง ถ้าไม่สามารถทำได้ก็ไม่สมควรเป็นผู้นำหรือผู้ที่ทำการสอน แต่เราจะทำทั้งหมดได้ก็อาศัยการภาวนาวอนขอพระสถานของพระเจ้า เพราะพระสถานจากพระเจ้าเท่านั้นที่จะช่วยนำเราสู่ความรอด พระสถานเป็นดังแสงและความอบอุ่นของดวงอาทิตย์ เพียงแค่อาจจะไม่ส่องแสงสว่างไปอย่างทุกที่ในเวลาเดียวกัน ดังนั้นจึงต้องดำเนินชีวิตในพระเจ้า มีพระองค์อย่างจริงจัง มอบตัวทั้งครบแด่พระองค์ และปฏิเสธเรื่องทางโลกที่ไม่มีความจำเป็น ที่สำคัญเราต้องมีการฟื้นฟูชีวิตเสมอๆ เราต้องมั่นคงและมุ่งมั่นในการดำเนินชีวิตสู่ความชอบธรรม ทำให้ได้มีความหวังเข้าอยู่ในพระพรของพระเจ้า ผู้ทรงยอมมอบถวายพระองค์เองแก่เรา เพื่อทรงไถ่เราให้รอด วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้บรรดาผู้ที่ทำหน้าที่ประกาศเทศสอน ผู้นำในพระศาสนาจักรสากลและท้องถิ่น ได้ดำเนินชีวิตที่เป็นแบบอย่างด้วยความซื่อสัตย์มั่นคง ในการติดตามแบบอย่างของพระเยซูเจ้า เพื่อทำให้คริสตชนทั้งหลายได้ปฏิบัติตามอย่างไม่มีข้อสงสัย และได้รับความชื่นชมยินดีในคำสอนและตัวอย่างที่พบ
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง เมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น นั้นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด